อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม้ มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ผลกรรมของคนที่ชอบยุ่งกับสามีภรรยาคนอื่นที่จะต้องได้รับ ท่านผู้ฟังครับ ขึ้นชื่อว่าคนเจ้าชู้แล้วก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ทั้งชายและหญิง ก็เพราะว่ากิเลสนั้นก็ไม่ได้จำกัดเพศ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นชายหรือจะต้องเป็นหญิง หรือจะสามารถบ่งบอกได้ว่าฝ่ายใดจะมักมากกว่ากัน ก็เพราะว่าคนเรานี้ต่างคนก็ต่างจิตต่างใจ มันก็จึงไม่แน่เสมอไป ก็เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความเจ้าชู้นั้น มันก็ไม่ใช่เพศ แต่ทว่ามันเป็นเรื่องของกิเลสครับ และลักษณะที่เห็นได้โดยทั่วไปสำหรับกิเลสของคนเจ้าชู้นี้ ก็คือความโลภ ความปรารถนาที่อยากจะครอบครอง อยากเสพมากกว่าที่ควรจะเป็น อยากมีให้มากกว่าคนอื่น อยากจะสะสม อยากที่จะอวด แต่ทว่าในเรื่องของเวรของกรรมนั้น มันก็มีอยู่จริง หากว่าได้คิดที่จะทำอะไรที่จะสร้างเวรสร้างกรรม ท่านใดที่กำลังจะเผลอตัวเข้าไปนั้น ก็อยากที่จะขอให้ได้ฉุกคิด และก็ได้ไตร่ตรองให้ดี ก็เพราะว่าเวรกรรมนั้น มันก็ให้ผลแบบติดจรวดตามทันได้เร็วมาก และยิ่งคนเราในปัจจุบันนี้โดยมากนั้น ก็มักจะไม่ค่อยกลัวเรื่องของเวรของกรรมกันเท่าไหร่นัก ไม่ค่อยจะได้นึกถึงผลของการกระทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ก่อลงไป ก็จึงอยากที่จะขอเตือนเอาไว้ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรไว้นั้น ก็ย่อมจะส่งผลให้ชีวิตของเราเสมอ เวรกรรมก็เปรียบเสมือนสิ่งที่ติดตามตัวเราอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกรรมสำหรับผู้ที่ชอบทำผิดศีลในข้อสาม นั่นก็คือข้อกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี พวกที่มักมากในกามและก็ชอบคบกับสามีของคนอื่น ชอบที่จะมีเล็กมีน้อย ใครที่ได้เผลอไปทำผิดศีลในข้อนี้เข้าก็ขอให้ได้ระวังตัวกันไว้ให้ดี ก็เพราะว่าจะต้องได้ชดใช้กรรมที่ก่อไว้อย่างแน่นอนครับ และก็ต้องขอมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังสักหน่อย ว่าศีลในข้อที่สามที่เราจะมาพูดถึงนี้หมายถึงอะไร กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีนี้ก็หมายถึงการล่วงเกินผู้อื่น การประพฤติผิดในกามซึ่งการตัดสินว่าได้กระทำความผิดในข้อนี้นั้น ก็จะต้องมีองค์ประกอบในการตัดสินดังต่อไปนี้ครับ ลำดับแรกนั้นก็คือมีจิตคิดที่จะล่วงเกิน ก็ประหนึ่งว่าเพียงแค่คิดว่าจะทำก็ถือได้ว่าผิดแล้ว คือรู้อยู่ทั้งรู้ว่าเขาก็มีครอบครัวมีคู่ครองอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีเจตนาอยู่ ก็ถือได้ว่าก้าวขาข้างหนึ่งไปสู่ประตูอบายแล้วครับ และก็มีความพยายามและก็ดำเนินการ ก็หมายถึงการพยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะทำให้เขาสนใจ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีใครอยู่ก็ตาม จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ก็ขอให้ฉันได้ทำไว้ก่อน ได้ล่วงเกินสมปรารถนานับตั้งแต่อวัยวะคือส่วนหนึ่งส่วนใดได้สัมผัสต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะส่วนใดในร่างกาย ได้สัมผัสกันด้วยความใคร่ความเสน่หาต่อกันอย่างนี้เป็นต้นครับ ผู้ที่กระทำนั้นก็จึงมักจะมีพฤติกรรมที่ปิดบังและก็ซ่อนเร้น และการกระทำที่เป็นอกุศลกรรมเช่นนี้ ผลที่จะได้รับในชาตินี้ก็มีด้วยกันดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ก็คือจะมีผู้เกลียดชังมากก็เพราะว่าการกระทำในการผิดลูกผิดเมียของเขานั้น ก็ย่อมจะสร้างความโกรธแค้นและก็ความเสียใจให้บุคคลที่เกี่ยวข้อง ผลที่คุณจะได้รับก็คือจะมีศัตรูแล้วก็มีคนที่เกลียดชัง ชีวิตก็จะไม่มีความเจริญครับ ข้อที่สอง มีผู้คิดที่จะปองร้าย ก็เพราะแน่นอนว่าถ้าเราได้สร้างศัตรูไว้หลายคน ก็จะส่งผลทำให้คนเหล่านั้นเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจกับการกระทำของเรา ก็อาจจะทำให้คนเหล่านั้นเกิดความโกรธแค้นถึงขั้นทำร้าย จนถึงขนาดหมายจะเอาชีวิตได้ครับ ข้อที่สามจะเป็นผู้มีแต่ความขัดสนในทรัพย์ไม่มีเงินใช้หากินไปได้วันๆเท่านั้น หามื้อกินมื้อไม่ว่าจะทำอะไรในชีวิตก็จะมีความเป็นอยู่ที่ไม่มีวันเจริญ ข้อที่สี่จะเป็นผู้มีความอดอยากยากจน ก็เพราะว่าพฤติกรรมที่ทำผิดในกามโดยที่มีการตั้งใจนั้น ก็เป็นการกระทำของตนเองทั้งสิ้น คือเป็นผู้ที่ไม่รู้จักพอรักแต่ตัวเองไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ อีกทั้งยังเบียดเบียนความสุขของผู้อื่นให้กลายมาเป็นความสุขของตน ก็จึงเป็นการสร้างทางให้ตนเองนั้นจะต้องอดอยากยากจนครับ ข้อที่ห้าจะเป็นผู้ที่มากด้วยความวิตกกังวล ก็เพราะเหตุที่ได้เคยกระทำกรรมที่จะต้องปกปิด ก็กลัวว่าใครจะรู้เรื่องราวที่ตนเองได้กระทำมา ก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้เกิดมาก็ต้องเป็นคนที่มีแต่ความวิตกกังวล และในส่วนของเวรกรรมที่จะต้องไปชดใช้เมื่อจะต้องจากโลกนี้ไปแล้วนั้น ก็จะต้องไปรับกรรมในนรกนั่นเองครับ พอเกิดมาในชาติหน้าก็ใช่ว่าจะสบาย เพราะจะต้องมาเกิดชดใช้กรรมกับสิ่งที่ตัวเขาเองนั้นได้ก่อเอาไว้ ก็ยกตัวอย่างเช่น มักจะเป็นผู้ที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก มีคู่รัก คนอื่นก็จะมาเอาไป ก็อาจจะต้องกลายเป็นเมียน้อยเขา อย่างนี้เป็นต้น และหากว่าท่านใดที่กำลังหลวมตัวคิดจะทำอยู่นั้น ถ้ามีโอกาสก็ขอให้ท่านจงได้หยุด หยุดในสิ่งที่กำลังจะทำ ก็เพราะเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ ก็คงจะไม่มีใครที่จะพึงพอใจในฐานะที่กำลังเป็นอยู่นั้น ก็ด้วยความสุขนั้นมันไม่มีวันยั่งยืน และถึงแม้ว่าตัวเรานั้นจะได้เขามาครอบครองได้อย่างสมใจปรารถนา แต่ทว่าเรื่องของบาปของกรรมนั้น มันก็จะติดตามตัวของเราไปตลอดชีวิตครับ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน จงเป็นผู้ที่มั่นคงในคุณความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไป สิ่งที่เป็นบาปอกุศลกรรมทั้งหลาย ก็ขอให้จงได้ลดละเลิก ขอให้มีความเชื่อมั่นและก็มั่นคงอย่างนี้ต่อไปครับ อย่าได้นึกท้อใจ ด้วยเห็นว่าผู้ที่เขากระทำความผิด กระทำในบาปอกุศลกรรมในข้อนั้นๆ ก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังอยู่สุขสบาย ไม่เห็นจะต้องได้รับใช้เวรใช้กรรมอะไรเลย ก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังว่าในปัจจุบันนั้น ที่เขายังไม่ได้รับความทุกข์จากผลกรรมที่เขาได้กระทำนั้น ก็เพราะว่าส่วนของกุศลกรรมที่เป็นกรรมดีของเขาได้เคยสร้างมาก่อน ยังมีกำลังมากกว่าและยังให้ผลเกื้อหนุนกันอยู่ ผลของบาปของกรรมที่เป็นอกุศลกรรมนั้นก็จึงไม่อาจจะแสดงผลได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่บุญของเขาได้อ่อนกำลังลง เมื่อกรรมที่ไม่ดีมันได้ให้ผลแล้ว เขาก็จะได้เสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนจากกรรมที่ไม่ดีนั้นอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ชมผู้ฟังให้ได้ทราบกันเอาไว้ตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ และโอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอในหัวข้อที่มีความเกี่ยวเนื่องกันอีก เพื่อเป็นการย้ำให้เห็นชัดถึงการได้ทำผิดศีลในข้อที่สามนี้ ว่ามีผลของวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนที่จะต้องได้รับมากมายเพียงใด ก็จึงขอนำเสนอในอีกหนึ่งหัวข้อ กับหัวข้อเรื่อง เจ็ดผลกรรมของคนที่นอกใจแฟนที่ไม่จำเป็นจะต้องรอชาติหน้า ท่านผู้ฟังครับ หากว่าเราเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์แล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียใจ หรือไปโกรธแค้นไปผูกอาฆาตพยาบาทกับผู้ที่เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา ก็เพราะว่านี่แหละครับก็คือผลกรรมของคนที่นอกใจแฟนที่เขาจะได้รับในชาตินี้ ก็มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ ประการแรกนั้นก็คือเมื่อยังมีชีวิตอยู่กรรมที่ได้กระทำก็จะส่งผลให้ต้องแยกจากคนที่รักเมื่อมีคนที่รักก็มักจะถูกคนอื่นแย่งชิงไป เมื่อไปรักใครเข้าไม่นานก็จะต้องแยกจากกัน และก็มักจะต้องช้ำใจอยู่เช่นนั้นตลอดครับ ผลกรรมที่จะได้รับในข้อที่สอง บุตรบริวารที่อยู่ใต้ปกครองจะไม่เชื่อฟังไม่ให้ความเคารพ ก็ว่ากันว่าหากว่ามีลูกก็จะได้ลูกเวรลูกกรรมที่จะนำแต่ความเดือดร้อนความทุกข์ใจมาให้ ผู้ใดที่ได้อยู่ใต้ปกครองก็จะนำแต่ความเสียหายมาให้เสมอครับ ประการที่สามจะเป็นผู้ที่ไร้ซึ่งเกียรติชื่อเสียงและการยอมรับ ก็เนื่องจากคนที่เลือกนอกใจคนอื่นเลือกที่จะคบชู้ แม้ชีวิตทั่วไปจะดูดีหรือดูสวยงามเพียงไร แต่ทว่าไส้ในจริงๆนั้นก็ไร้ซึ่งการยอมรับจากคนรอบข้าง ก็จะมีแต่คนนินทาลับหลังแม้ว่าต่อหน้าจะทำดี แต่ลับหลังนั้นก็มักจะเจอแต่คนที่พูดให้ร้ายพูดให้แต่ตนเสียหายหายเท็จบ้างจริงบ้างไม่สามารถจะทำงานที่มีเกียรติได้ก็เพราะไม่เจริญเมื่อทำก็จะทำได้ไม่นาน ก็จะมีแต่เรื่องที่เสียหายคนรอบข้างก็มักที่จะรังเกียจครับ ผลกรรมที่จะได้รับในประการที่สี่ ก็เมื่อเป็นคนที่มักจะชอบลักกินขโมยกิน ชอบที่จะนอกใจนานวันเข้าจิตใจก็จะเปลี่ยนไป จากคนที่เคยมีความกล้าหาญมั่นใจ มีจิตใจที่แน่วแน่ก็จะเสื่อมลงเป็นคนที่ขี้ระแวงหัวเสียง่ายกังวลไปหมดซะทุกอย่าง เป็นผู้ที่มีความวิตกจริตกลัวว่าคนจะทำร้ายกลัวคนจะรังเกียจแม้มีเงินทองมากมาย ใส่เครื่องประดับที่ดีๆแต่หัวใจนั้นก็กลับมีแต่โทรมลงในทุกวันทุกวัน ประการที่ห้าจะเป็นผู้ที่มีโรคเยอะป่วยง่าย ก็เพราะว่าคนที่ชอบทำชู้แย่งผัวแย่งเมียคนอื่นมากๆอีกหนึ่งผลกรรมที่ไม่น่าเชื่อก็คือเรื่องของโรคภัยโดยเฉพาะโรคลับๆที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศก็เรียกได้ว่ามักจะมีอาการกันแทบทุกคนก็เนื่องมาจากผลกรรมนี้ ต่างกันก็แค่มากบ้างหรือน้อยบ้างเท่านั้นเอง และก็เป็นผลกรรมที่จะเห็นได้ในชาตินี้อย่างฉับพลันทันตาครับ ประการที่หก ชีวิตก็จะมีแต่ดำเนินไปในเส้นทางที่ตกต่ำ ก็จะกลายเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นพบเจอแต่คนที่ไม่จริงใจอยู่รอบข้าง หาคนที่จะไว้ใจให้คำปรึกษาได้ยากครับ และประการสุดท้ายข้อที่เจ็ด หากว่าชีวิตของเขานี้เป็นผู้ที่ไร้ซึ่งบุญวาสนาใหญ่ ที่จะมาช่วยขัดขวางก่อนสิ้นใจในชั่วระยะหนึ่งก็จะนึกถึงแต่กรรมชั่วเป็นกรรมที่ตนเองได้เคยกระทำการนอกใจไว้ เมื่อได้สิ้นใจจากความเป็นคนไปแล้วก็มีแต่นรกและก็ความเป็นเปรตที่แสนทรมาน เป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานท่องเที่ยวอยู่ในอบายเป็นที่ไปอย่างแสนยาวนานก็ตามผลกรรมที่ได้เคยกระทำไว้ และยิ่งคนที่เราได้ไปกระทำผิดบาปกับเขาเอาไว้นั้น หากว่าครั้งนั้นคู่ครองของเขาเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมาก ผลของกรรมนั้นก็จะยิ่งมีความหนาแน่น และก็จะยิ่งมีความยาวนานมากเท่าทวีขึ้นไปเท่านั้น แม้ร้อยปีพันปีเป็นกับการอสงไขย ก็ยังอาจจะไม่ได้กลับ เมื่อมาเป็นคนอีกครั้งก็จะกลับมาเกิดเป็นคนใหม่ที่เกิดมาผิดเพศเกิดในตระกูลต่ำ เป็นคนขี้โรคอับโชคลาภวาสนาอย่างนี้เป็นต้นครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่จะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันก่อนจากอีกเช่นเคยในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง จะต้องอยู่คนเดียวให้ไหวถึงแม้ว่าจะไม่มีกำลังใจจากใครก็ตาม ท่านผู้ฟังครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงแนวทาง สำหรับท่านที่มีความปรารถนาและมีความประสงค์โดยชัดเจนอยู่แล้วว่ามีความต้องการที่จะดำเนินชีวิต โดยไม่ปรารถนาที่จะมีคู่ครอง ทั้งท่านที่มีความตั้งใจหรือจะไม่ตั้งใจก็ตามก็สามารถที่จะลองพิจารณากันดูได้เช่นเดียวกันครับ และหลักการของการใช้ชีวิตในชีวิตของคนเรานั้น ที่จะมีความสุขได้อันดับแรกเลยก็คือเราก็จะต้องสร้างพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีกันเอาไว้ก่อน ก็อาจเรียกได้ว่าเมื่อสุขภาพร่างกายของเรานั้นมีความสมบูรณ์แข็งแรงถึงจะอยู่ในช่วงวัยใดก็ย่อมที่จะมีอารมณ์ที่สดใสแจ่มใสอยู่เสมอ ซึ่งจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดี การที่เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนี้ เมื่อเราอยากที่จะทำอะไรก็จะทำได้หลายอย่าง ได้ทำในหลายๆสิ่งที่เราอยากจะทำ เราก็จึงจะต้องรู้จักที่จะรักตัวเองและก็อยู่คนเดียวให้มีความสุข เพราะในชีวิตของคนเราทุกคนนี้ก็ได้ดำเนินไปในความไม่แน่นอนกันอยู่ทุกขณะ หากว่าในวันใดวันหนึ่งที่คนข้างๆของเรานั้นไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเราเหมือนเดิม หรือไม่อยากที่จะเดินร่วมทางกับเราอีกต่อไป เมื่อเราได้เตรียมตัวและเตรียมใจเอาไว้แล้ว เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ ก็เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างเลือกทางเดินที่เป็นของตัวเองกันทั้งนั้น และก็แน่นอนว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน ไม่มีใครที่จะสามารถเดินเคียงข้างเราไปได้จนสุดปลายทาง ฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราได้คิดไว้อยู่เสมอว่า อย่าให้คนคนหนึ่งต้องกลายเป็นทั้งหมดของชีวิตเรา ความซาบซึ้งที่มีมันทดแทนความผูกพันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนแปลกหน้า คนเราทุกคนนี้ก็ต้องเรียนรู้ที่จะยิ้ม แม้ว่าในใจของเราจะเจ็บสักแค่ไหนก็ตาม และลึกๆแล้ว ธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชนเช่นเราท่านทั้งหลายนี้ โดยมากนั้นก็ล้วนแล้วแต่ที่จะมีความเห็นแก่ตัว ที่มีอยู่ในตัวเองด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วตัวของเราเองนี้ก็จะต้องรู้จักที่จะเผื่อใจเอาไว้สักหน่อย อย่าได้ไปคาดหวังให้มันมากนัก ว่าใครเขาจะดีกับตัวเราไปจนตลอด เราก็ควรที่จะต้องฝึกยิ้มอยู่บ่อยๆ แล้วก็จะต้องทิ้งสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุข การที่เราจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว และอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้นั้น เราก็อาจจะมีบ้างที่จะต้องกระทบกระทั่ง และเมื่อมีเรื่องที่ต้องผิดใจกับผู้อื่นอยู่บ้าง ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ปกติ แต่เราก็จะต้องรู้จักดูใจตัวของเราเองอยู่ตลอด เพื่อไม่ให้การกระทบกระทั่งกันนั้นนำมาพร้อมกับความโกรธ ความเกลียดกัน ในส่วนของใครคนอื่นก็อาจจะไม่พอใจเรา โกรธเรา เกลียดเราได้ แต่ทว่าตัวของเราเองนั้นก็จงได้ระงับ และมีสติเตือนใจตัวของตัวเองอยู่เสมอว่า อย่าได้โกรธหรือด่าว่าใครก็พอ มันที่จะเตือนใจของตนเองอยู่เสมอว่า อย่าได้เลือกที่จะคบคนเพียงเพราะหน้าตา คนหน้าตาดีก็ไม่ใช่ว่าจิตใจจะต้องดีตามไปด้วยเสมอ ไม่ใช่ว่านิสัยจะต้องดีเหมือนรูปร่างหน้าตา และก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธได้ยากว่าคนเราทั้งหลายในสมัยนี้ โดยมากนั้นก็มักที่จะชอบมองกันแต่เพียงแค่ภายนอกเท่านั้น เราก็จึงจะต้องรู้จักเตือนตนเองอยู่เสมอ ว่าจะต้องมองคนอื่นให้ลึกถึงจิตใจที่แท้จริง ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนเช่นอะไร เป็นแบบไหนอย่างไร และก็ขอให้เรานี้ได้หมั่นทำความเข้าใจอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรเลยที่จะเหมือนเดิม ก็ขอให้ได้เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และก็โลกของเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนไปในทุกเวลา ทุกนาที ตามกาลเวลา อย่าเอาวิธีการเก่าๆ มาแก้ไขวิธีการใหม่ๆ แน่นอนว่าคนสองคนก็รักกัน ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา อย่าได้เอาแต่ร้องไห้ อย่าเอาแต่เรียกร้อง ชีวิตของคนเราจะต้องเดินหน้าไปข้างหน้าด้วยตัวของเราเอง ก็ขอเตือนเอาไว้ว่า ยิ่งเราได้กำไว้แน่นมากเท่าใดก็จะยิ่งมีความสูญเสียมาก ก็ขอท่านผู้ฟังลองได้คิดดูว่า หากท่านได้กำเม็ดทรายไว้ในมือและยิ่งกำมันจนแน่น มันก็จะร่วงออกจากมือท่านมาก และก็เช่นเดียวกันครับกับคนที่เราได้กำเขาไว้แน่นมากเท่าไรนั้น เขาก็จะยิ่งพยายามที่จะตีห่างออกจากเราไปก็เพราะว่าความอึดอัดใจ ก็ขอให้รักษาน้ำใจกันเอาไว้จะดีกว่าครับ และเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกสิ้นหวังอยากที่จะร้องไห้ก็ขอให้ได้ร้องมันออกมา แต่เมื่อร้องจนพอใจแล้วก็จะต้องลุกขึ้นมาเดินหน้าใหม่ให้ได้อีกครั้งหนึ่งในวันข้างหน้านี้ก็ขอให้ทุกท่านอย่าได้ท้อ ในยุคที่จะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งให้ได้ถึงที่สุด ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านได้สู้ไปพร้อมกันนะครับ สุดท้ายนี้คนคนหนึ่งที่จะมีความเป็นห่วงเรามากที่สุดไม่ว่าเรานั้นจะทุกข์หรือจะสุข หากคิดดูให้ดีแล้วคนคนนั้นก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คนคนนั้นก็คงจะไม่ใช่ใครเลย นอกจากพ่อแม่ญาติพี่น้อง ที่จะเป็นคนหวังดีกับเรามากที่สุด ก็คงจะเป็นตัวของเราเองนี่แหละครับ ที่จะอยู่เคียงข้างเป็นที่พึ่ง ให้ความช่วยเหลือกับเราได้ตลอด และสำหรับท่านใดที่ยังเหลือพ่อและแม่ปู่ย่าตายาย บุพการีผู้มีพระคุณต่อท่านนั้น ก็ขอฝากเอาไว้นะครับว่า ท่านก็คือคนที่หวังดีต่อคุณมากที่สุด อย่าได้นึกถึงท่านทั้งสองเฉพาะตอนที่ไม่มีเงิน ในสายตาของพ่อและแม่นั้นตัวของเรานี้ก็ยังจะคงเป็นเด็กอยู่เสมอ ท่านก็จะเห็นว่าเราเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา หากว่าจะทำอะไรที่ไม่ดีที่จะมีผลเสียกลับมานั้น ก็ขอให้ได้ย้อนนึกถึงพวกท่านให้ดีเสียก่อนที่จะลงมือทำสิ่งนั้นลงไป ก็เพราะคนที่จะเสียใจมากที่สุดไม่ใช่เพียงตัวของเราเองเท่านั้น แต่ก็คงจะต้องเป็นท่านทั้งสองอย่างแน่นอนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ